เอ แอลที
เอ แอล ทีใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ วี เอฟ อาร์
เป็น วี เอฟ อาร์ สิ่งที่มันจะบอกขึ้นไปบนจอของเรดาร์จะบอกไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าฉะนั้นถ้าเราเปิดเป็น standby สิ่งที่บอกไปบนจอมันจะขึ้นยังไงที่เรดาร์เขามันก็จะขึ้นเป็นแค่จุดเฉยๆว่ามีเครื่องบินอยู่นะ
ครับ
ถ้า on มันก็จะเพิ่มมีตัวเลขเข้าไปให้เขาด้วยว่าเราเป็นทรานสปอนเดอร์นี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น เอ แอล ที
มันปรับยังไงนะครับ หมุนใช่ไหมครับหมุน
อ่าทีนี้เราหมุนอันนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม
อ๋อ
มา on มา
อ๋อ
เอ แอล ที เป็น วี เอฟอาร์
อ๋อตัวหมุนปุ่มใหญ่เลยนะครับ
เห็นไหมครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วปุ่มเนี้ยครับพี่
Standby
ปุ่มนี้ เห็นไหม
อ๋อต้องกดกด
อ๋อ ทีละตัว
ทีละหลัก เห็นไหมครับเพราะอันนี้
อ๋อ
อ๋อ
มันมันอยู่ในฟังก์ชันของการปรับเลือกโหมดแล้วใช่ไหม
งั้น งั้นผมตั้งเลยแล้วกัน
เห็นไหมครับ
ถ้างั้น
อ๋อกด กดให้มันขึ้นอะไรกระพริบกระพริบ
อืม อ๋อครับ
เห็นไหม
แบบหลักการเดียวกับนาฬิกา
อ่า สมมติเราจะตั้งเป็น
หนึ่งหนึ่งศูนย์สองครับ
ตัวนี้
นะครับ
เราตั้ง squawk เป็นเท่าไหร่ไว้ ที่จะเปิดแผนยังไม่ได้เปิด
เอ่อ หมอต้นเป็นคนเปิดครับ
เป็นหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อ่า ยังไม่ ยังไม่ทราบว่าจะใส่เท่าไหร่
ก็สองเครื่องมันศูนย์สามสามกับสามศูนย์ห้า
อ๋อ ก็เลยเป็นหนึ่งหนึ่งสามห้าใช่ไหมครับ
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นศูนย์ห้าก็ได้ครับ
ได้ครับ
อ่าลองตั้งเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า one one zero five
one one zero อ๋อ ไม่ใช่
knob knob บน knob บน
knob บน อ๋อ knob อ๋อ knob ล่างเป็นตัว
อ่า มันเป็นเลือกโหมดมันฟังก์ชันมาแล้ว
ฟังก์ชัน หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เรียบร้อยครับ
อ่ากดเดี๋ยวมันหยุดเอง
อ๋อ โอเค
อ่า ประมาณห้าวิปุ๊บมันก็จะทำงานของมันเองทีนี้
ครับ
ถ้าต้องการให้เรา ident ใช่ไหมครับ มันก็นี่กด ident ตรงนี้ อ่า มันก็จะขึ้น ident ตัวเลข แต่เราจะต้องเปิดไปโหมด on เนาะ
อ๋อ ต้องกดใช่ไหมครับ
ครับ เราจะใช้ on หรือเห็นไหมมันก็ขึ้น
อ๋อ
ident
ไอเดน
สัญญาณก็จะส่งไปว่านี่คือตัวนี้นะ มันจะไป
อ๋อ อันนี้คือตอน
โชว์ในจอของเรดาร์เขา
Radar Contact Radio Monitor ใช่ไหมครับ
อ่าเขาจะบอกว่า squawk ident
Squawk Ident ครับ ของ Ident
เขาบางทีมันมีหลายตัวเขามองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
พอเรา ident ปุ๊บมันก็จะโชว์แมปขึ้นมาตรงนั้นที่เขาว่าอ๋อเครื่องเรานะ
ครับ
ตรงนี้
พอเสร็จปุ๊บ อ๋อ ก็กดมาเองนะครับแล้วเราพอเราเช็คเขาแล้วก็กลับมา
มันจะดับของมันเอง ครับ ไม่ต้องเปิดค้าง
standby ใช่ไหมครับ
อ่า จริงๆเราเปิด on ตลอดก็ได้ครับให้เขาเห็นตัวเลข
ครับ
หรือเขาต้องการว่าให้เราเปลี่ยนเป็นเลขอะไรเราก็เปลี่ยนตามที่เขาบอกเพื่อเป็นการ
ครับ
control ของเขาเนาะ
อ๋อ ครับ
โอเคสองอันนี้จบเนาะประหยัดไฟไว้
ครับ
อ่า nav ก็เหมือนกัน nav หนึ่งกับ nav สอง
ครับ
ใช่ไหมครับ nav หนึ่งเราสามารถเลือกกับ ดี เอ็ม อี ได้ว่าจะหกที่ nav หนึ่งหรือ nav สองเลือกตั้งความถี่ได้ไม่เหมือนกัน จากนี้เราตั้งความถี่อะไรไว้ได้บ้าง ของสะพานนาค
ครับ
ของอะไรอีกครับ
ฟาน่าโคกระเทียมตาคีครับ
โคกระเทียมไม่มีวี โอ อาร์
ครับ ตาคีมี มี อ่า มี เอ็น ดี บี ตาคลี
นู่นเลยไปของนครสวรรค์เลย
นครสวรรค์
นครสวรรค์ก็ใช่ครับ
ครับ
อ่า นครสวรรค์ใช้อะไรครับ วี โอ อาร์ มีเปล่า
ผมดู
ที่รู้สึกว่ามันมี วี โอ อาร์ ดี เอ็ม อี ป่ะ
นครสวรรค์นี่ครับ
มีนะครับ ตอนที่เราไปเป็นศิษย์ครับ
อ่าใช่มันมีวี โอ อาร์ ดี เอ็มอีครับ
เราเราใช้อยู่
อืม ถ้างั้นต้องเปิด
ทำไมงั้นเราบินไปลงพิษณุโลกเราก็ดูพิษณุโลกเลยใช้ วี โออาร์
อ๋อได้ครับพิษณุโลก
เท่าไหร่
วี โอ อาร์ ดี เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งตั้งไว้หรือยังครับ
อืม อ๋อข้างล่างตั้งเลยนะ
อ่าเห็นไหมแต่พอ nav สองปุ๊บเขาสามารถบิดได้เลยเห็นไหมปุ๊บบิดข้างหน้าเลยจากสมมติเราออกจากสะพานนาคเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามไว้
เด็กมา ครับ ครับ
เราเขาบอกว่าให้เรารายงานอีกครั้งหนึ่ง ห่างจากพิษณุโลกสามสิบห้าไมล์
ครับ
เราก็บิดไป nav two รอไว้เลย นะครับเอาแค่ two รอไว้ได้เลย แล้วมันก็พอมันรับสัญญาณได้มันก็จะเข้าเองอัตโนมัติใช่ไหมครับ
เนปทู
มันจะให้สัญญาณจากอันนี้แทน
จะเป็นตัวขวา ครับ อา ใช่
nav two นี่พิษณุโลกรอเลยเป็นหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งครับ
อ่างั้นเราก็เปลี่ยนสลับลงมากดสลับลงมาก็ได้อ่ามันจะได้ตั้งง่ายหน่อย
ครับ อันนี้มันยังจุดแปดอยู่
อาใช่
อ่า ลองเปลี่ยนสิ
เป็น
ๆ ดึง
หมุนล่างอ่า
อ๋อเป็นตัวล่าง
ล่าง ต้องดูหลักมันด้วย
หนึ่งสี่
วงล่างใช้หลักไหน
โอเคครับ
อ่ากดสลับขึ้นไปข้างบน
โอเคครับอืม
นั่นแหละ มันก็จะเป็นความถี่ที่ตั้งล่วงหน้า
นี่ก็เป็น เนปทูอ๋อครับ
ระหว่างนั้นเราบินไปสนามบินสมมติจะไปเชียงใหม่ต่อเราก็ตั้งอันนี้เป็น standby รอไว้ช่องล่างจะเป็น
ครับ
standby ช่องบนจะเป็น on
ครับ
อ่าแล้วแต่ที่เราจะใช้เนาะใช้เป็นแล้วทีนี้ ระบบ V ก็เหมือนกันเป็นความถี่หลักที่ใช้งานส่งออกอยู่ด้านบน
ครับ
standby จะรออยู่ด้านล่างออกจากเราไปหนึ่งสองสองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่งครับ
ออกจากเราไปโคกกระเทียมก่อนอ่าหนึ่งสองสองจุดหก
โคกกระเทียมอ่าหนึ่งสองจุดหกครับ
นี่เราตั้งเป็นคอมสองก็ได้
อ๋อครับ
จะได้ไม่ต้องสวิตช์ความถี่ไป
อ๋อครับ
อา เราไป swap เสียง
ใช่ไหมครับแล้วจากโคกกระเทียมไป
ใช่ เตรียมไปที่อัตราน่าจะเป็นตาคีครับ
อ่าตาคีแหมเขาก็มาแล้ว
ตาคีหนึ่งสองสี่จุดศูนย์ครับ
เอ่อจากนี้เรา ออกไปเราไปตาคีหนึ่งสองสี่ศูนย์อ่าเราตั้งอันนี้ไว้เลยหนึ่งสองสี่ศูนย์
ครับ
อา เรียบร้อย
ครับ
อ่าจากตาคีไปพิษณุโลก
ตาคีไปพิษณุโลกเป็นหนึ่งสองศูนย์จุดเจ็ด
โอ้แต่มันไม่น่าหรอกจากตาคีต้องผ่านออสการ์ก่อน
ครับ อ๋อ
อืม
หนึ่งสอง
อืม
สองเจ็ดจุดศูนย์
อ่าหนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์
สองเจ็ด
ง่ายเลยทีนี้ไหม
ศูนย์ครับ ครับ
เราใช้ทีละตัวทีละตัวสลับกันได้เลย
อ๋อแต่
ตั้งล่วงหน้าไว้รอ
พอเราพ้นเอ่อตาคีมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นพิษโลกแทนใช่ไหม
อ่าสมมติเราจะติดต่อกับ สะพานนาคเราก็บิดมาช่องหนึ่ง
ครับ
พอถึงกิโลพอยต์
ครับ
เราก็บิดไปสองโป๊ะ
ครับเพื่อ
ใช่ไหมครับ
ไปสองเพื่อคุยกับโคกระเทียม
อ่า
ครับ
ถ้าเราต้องการจะคุยกับตาคีเราก็บิด
อืม
ก็บิดกลับมา
กลับมา
เป็นหนึ่งแล้วก็
ที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้
swap
สวอป
เราต้องอ่า
กดตรงนี้ปุ๊บ
สวิตช์ขึ้นไป
เปลี่ยนไปคุยกับตาคี
ปั๊บ
approach
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็พอเราจะ
ออสการ์
ออสการ์ก็กด swap
อืม
แล้วก็บิดมาที่คอมสอง
ใช่ครับ ช่องสองอ่า แค่นั้นเอง
แล้วก็คุยกับออสการ์
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็คราวนี้เราก็มาต้องมาตั้งค่าพอสมมุติว่าจะบินไปพิษโลกตั้งนี้แทนครับแล้วก็บิดไปหนึ่งสองสองจุดเจ็ด
เราก็ตั้งค่า ใช่ครับ แล้วก็บิดตั้งล่วงหน้า เรามีเวลาตั้งยี่สิบกว่าไมล์
ครับ แล้วก็ ใช่ครับกลับมาคอมหนึ่ง
เดี๋ยวเผื่อ ได้ครับ
แล้วก็กด swap ให้มันถูกช่อง
ง่ายนะตั้งล่วงหน้าไว้รอเล้ย
ครับโอ
อันนี้จบ
รู้สึกไม่คุ้นกับ Royal Sky เลยครับ
ยูนิฟอร์มใช้เป็นความถี่เดียวเห็นไหมครับ
ครับ
ก็ตั้งตรงความถี่มันเราใช้เป็นรองหลังจากที่
ครับ
Victor เราใช้ไม่ได้เนาะ
ครับ
ใช้ยูนิฟอร์มนะครับ หรือใช้เปิดฟัง ATIS
ครับ
ดู ATIS ของ
ของอ๋อ
พิษณุโลก
ไม่รู้
ครับ
ใช้ความถี่เท่าไหร่ ATIS พิษณุโลก
เอทิสไม่ได้จดมาครับ
อ่า เดี๋ยวไปหาไว้เนาะ
ได้ครับ
เพราะบางทีเขาให้ฟัง information ไหนก็แล้วแต่
ครับ
เราก็เปิดฟังได้เลยเนาะ
เอทิส
ส่วน
พี่บอกว่าได้สมมติเราได้ความถี่ของอะไรนะ เอ ที เรียบร้อยพี่แล้วกดตรงไหนต่อมันฟังเองอะ
อ่า โอเค ATIS เราเปิดแล้วปรับความถี่เหมือนกันเอาลองปรับความถี่ดู
เหมือนกัน
น่าจะเหมือนกัน
อ่าลองเหมือน
ถ้า
ไล่กัน
กันหมุน knob ล่างเป็นไง
อ๋อ อ๋อ
พอ
ลองหมุนให้สุดเลขเก้าเลขสิบไปเลยดิ
หลักหลักหลักหน่วย
เห็นไหมครับ
อืม
มันจะขึ้นคูณโซนหน้าแล้วใช่ไหม
อ๋อ
มันจะไม่ตัด
อ่า
ศูนย์ ใช่ไหมครับ?
อ่า
อ๋ออันนี้ทีละเป็นหลักหน่วยเลยอ๋อที่
ใช่ครับ ลองหมุนให้เลยไป
สองห้าเจ็ด
เลยเก้าเลยสิบดูดิ
อ๋อ
สองห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสิบเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด
อ๋อ ตัดเป็น ศูนย์โอเค
เห็นไหม
ไม่ ไม่ไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ไม่เบิ้ลให้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ไม่เบิ้ลให้โอเคครับ
อืมดีนะแล้วเสร็จแล้วทำไงต่อพี่ถ้าจะฟังไอที
นี่ไง เราเปิดสามอยู่แล้วนี่ไง คอมสามเราเปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราไม่ต้องคุย
ไม่ ๆมันมันเป็นสวิตช์ครับคุณหนัน
อ๋อ
มันจะเป็นสวิตช์
เราฟังอยู่แล้ว
on มันเป็น
เราแค่เร่งเสียงเบาเสียงตัวนี้เอา
มอนิเตอร์ครับ
อ๋อเพราะเราไม่ได้คุยอยู่แล้วเราแค่ฟังอย่างเดียว
ใช่ครับเราแค่เร่งเบาเสียงได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า ส่วนอันนี้เป็น multiband ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทุกย่านนะครับ เรากดอ่ากด edit เลขสามกด edit ต้องการแก้ไข เราหมุน
จะ
knob ตัวนี้เห็นไหมครับ
เหมือน Enstrom
เห็น cursor ที่มันวิ่งไปไหม
อือฮึ
ครับ
อ่า เราต้องการจะมาใช้แทนความถี่ Victor แล้วก็เป็นหนึ่งสองเห็นไหมเห็นตัวเลขที่มันเห็นตัวนี้จะเปลี่ยนไปครับ
ครับ
เป็น เอ เอ็ม หนึ่งสองสองจุดหนึ่งขอให้ความถี่บนกับล่างมันตรงกัน เราสามารถกดส่งเป็นคอมสีได้เลย
คอมสี่ครับ
บนล่างตรงกันเป็นคอมสี่
ครับ มันไปได้ทั้ง Victor เป็น เอ เอ็ม ส่วนเราจะปรับเป็น Fox Mic ก็ได้เห็นไหม
ครับ
พอปิดตัวแรกปุ๊บจะเป็น Fox Mic เลยเห็นไหมครับ เราสามารถปรับเป็น สี่แปด ก็ได้
อืมแปดศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ หรือต้องการจะคุยกับความถี่พวก ไอคอม ก็ได้เนี่ย เป็นหนึ่งสี่แปดเห็นไหมครับ
ครับ
มันก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เหมือนกัน
อ๋อ
หรือของกรมบินเราจะไปให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกคุยรับส่งได้ทั้งหมดเลย
knob ล่างนี่คือเลื่อน cursor นะครับแล้วก็ตัวบนก็เปลี่ยนเลข
ใช่เลื่อน cursor ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ Push to enter ก็คือเลือกแล้วใช่ไหมครับก็กด
แค่นี้เอง ไม่ต้อง push enter เลยครับ มันขึ้นสองอันนี้
อ๋อขึ้นให้เองโอเค
พอเลย อันนั้นเป็นฟังก์ชันอื่นที่เราจะใช้เนาะจริงๆมันใช้ได้เยอะ
ครับ Edit
ใช่ครับ จบใช้เป็นแล้ว
อื้อฮือ
มันสามารถตั้งได้เหมือนวิทยุทั่วไปเลย ตั้งรีพง repeat ตั้งอะไรได้หมดเลยเนาะ เวลาปิดก็กดแช่ไว้ห้าวินาทีเอากดปิด
หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า
อืม โอเคแค่นั้นเอง
อันนี้จะเป็นมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเลือกว่าถ้าสมมติเรา off เนี่ยหมดเลย เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อ่า
เนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าเราต้องการฟังคอมหนึ่งเราเปิดไว้ คอมสองเปิดไว้ คอมสามเปิดไว้ คอมสี่เปิดไว้
ครับ
แค่นี้เอง
อ๋อ ฝั่งนี้ก็
เหมือนกัน
เหมือนกันเปิดหางปลาขึ้นไว้
เหมือนกัน
แต่เราต้องการฟัง Morse code ของ nav ว่าเข้าถูกไหม เราก็เปิด เพราะบางสนามบินเขา ATIS บอกข้อมูลสนามบินเนี่ย เขาก็ให้จะผูกคู่ไว้กับ nav ใช่ไหมครับ จะผูกคู่ไว้กับ วี โอ อาร์ ก็ได้หรือผูกคู่ไว้กับ เอ็น ดี บี ก็ได้ใช่ไหมครับ เราก็เปิดฟังด้วยว่า information อะไร ถ้าเขาไม่ได้ผูกไว้กับ Uniform นะ ถ้าเขาผูกไว้กับ เอ ดี เอฟ ผูกไว้กับ วี โอ อาร์ เราก็ต้องเปิดฟังตามนี้เอานะครับ ได้หมด
ปาล์มขอ เอ ดี เอฟ อีกทีนะ
เอ ดี เอฟ
ครับ ไม่ทัน
ก็นี่ไงครับ เอ ดี เอฟ ก็เปิด volume ได้เหมือนกัน
ทำวิธีตาม ครับ
เนี่ยครับ เปิด volume ได้เหมือนกัน เร่งเบาเสียงได้เนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้ลองปรับให้หมดอ่านลองปรับดู ความถี่บนจะเป็นความถี่ที่ใช้งาน ความถี่ล่างเป็น standby
อ๋อ standby
ลองตั้งความถี่ standby เป็นของโคกกระเทียม สองแปดสองเออสองแปดศูนย์
สอง สองแปดศูนย์นะครับ
อ่า ตั้งเป็น
ตัวล่างนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ
อ่า knob ล่างจะเป็นหลักร้อย
แล้วก็หลักบนเป็น อ่า หลักสิบนะครับ
อ่า อันบนจะเป็นหลักสิบ
ดึง
แล้วก็เป็นแปดแล้วก็ตัว
ดึง
ดึง
หลักหน่วยนะครับดึง
ดึงขึ้นมา
แล้วหมุน โอเคครับ
ครับ กดลงไปครับ
ไปถ้าต้องการใช้งาน
ก็จะ
กด swap ขึ้น
swap
swap ขึ้นไป
ไป
อ่า นี่ก็ใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดฟังใช่ไหมครับ เปิดฟังเราต้องมาที่ตัว
เอ ดี เอฟ
ไอ ซี เอส ตัวนี้ผลักมา เอ ดี เอฟ
on
on ขึ้นไป เห็นไหมครับ ทั้ง
เอ ดี เอฟ on
นักบินฝั่งขวา Pilot จะฟังก็ต้อง on ฝั่งนี้
ครับ
นักบินซ้ายก็ต้อง on ฝั่งนี้ ถึงจะได้ยินเสียง ถ้าเราปิดไว้ก็ไม่ได้ยินเสียง
ครับ
หรือถ้าเสียงดังรำคาญจะเปิดไว้ก็ได้ครับ แต่รำคาญเราก็เบาเสียง volume นี้ลงอ่า
อ๋อ ครับ
เออเราเบา volume ลงได้ แค่นั้นเอง จบ ปิด
ปิดนะครับ
ก็
โอเค ต่อไป